ลูกสุนัขที่ฉลาดและกัดแรงนะครับ ผมแนะนำว่าให้เขารู้จักสถานที่หรือ place ครับคำสั่งนี้จะช่วยทำให้น้องหมามีสติได้ง่ายขึ้นครับ
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก คาเรน เพลเยอร์ อะคาเดมี่
ถ้าใครเคยติดตามกันมาก่อนนะครับน้องทับทิมจะมีเจ้านายน้อยถึง สาม คนครับอันสองวันแรกก็ยังไม่ออกฤทธิ์ครับ พอวันที่ สาม นี้ไล่กัดสนุกสนานเลยครับ น้องหมาเลยติดการกระโดดกัดแรงๆนะครับ จากประสบการณ์ผมผมรู้สึกว่าน้องตัวนี้นะครับเป็นน้องหมาที่ใจกล้ามากๆ ถ้าตอนเด็กๆครับเราไม่ตีกรอบไว้ก่อนเนี่ยน้องๆอาจจะควบคุมได้ยากนะครับ การสอนเหมือนเล่นการเล่นเหมือนสอนเนี่ยสำคัญสำหรับลูกสุนัขครับ การใส่การฝึกแบบ positive สำหรับลูกสุนัขเนี่ยเป็นทางเลือกแรกที่ผมจะทำนะครับ ถ้าเราใส่ negative ก่อนเนี่ยน้องหมาจะกลัวครับ เขาจะไม่เปิดใจให้ น้องหมามีใจให้ก็จะเรียนรู้เร็วครับ สติและสมาธิก็จะมาแบบทางบวก แต่ถ้าเราใช้ negative นะครับ น้องหมาจะเชื่อเราแบบทางลบครับ ที่สำคัญครับสติและสมาธิเนี่ยอาจจะไม่ได้ แต่เขาจะใช้ความระแวงในการมองเราครับ ในระยะยาวน้องหมาไม่โอเคแน่ๆเพราะถ้าช่วงไหนเราไม่ซ้อมไม่ฝึกนะครับ น้องหมาจะเริ่มข่มขู่เรากลับทันทีครับ คิดง่ายๆครับ ถ้าเราชกมวยเราต้องชนะตลอดเวลาครับ